อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปแลแค่คอนมั่ง
ครับ ไปเมืองคอน ประเพณีสำคัญ
ต่อรือนี้วันมาฆบูชากันแล้วนะคะเราไปติดตามกันแค่คอนค่ะก็มีพุทธศาสนิกชนค่ะลั่งไล่นำผ้าค่ะขึ้นไปห่มองค์ธาตุเจดีย์ค่ะเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ
ครับ ครับ นี่แห่ผ้าห่มถาดนะประเพณีสำคัญของเมืองคอนนะ
มั่นค่ะโดยแรกตะวันนี้ค่ะที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็มีพี่น้องชาวพุทธและค่ะได้ร่วมพิธีมาฆบูชาแห่พาขึ้นธาตุค่ะบรรยากาศเมื่อที่เราเห็นค่อนข้างคึกคักพี่เบาเลสค่ะแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด
ครับ ครับ
-19 ก็ตามค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยได้แห่พาขึ้นธาตุในงานประเพณีมาฆบูชาแห่พาขึ้นธาตุส่วนใหญ่ก็เดินทางกันมาเป็นครอบครัวมากันเป็นหมู่คณะค่ะมีการรวมกันนำพื้นผ้าเรื่องนะคะเป็นพื้นผ้าซี่เรื่องจีวรที่ว่าเขามวนวันนี้แหละ
ครับ ครับ
ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ค่ะด้วยการที่ว่าใครมีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มากแล้วแต่ศรัทธาค่ะแต่ว่าที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายก็มีเหมือนกันค่ะเม็ดละ 15 ถึง
ครับ ครับ
20 บาท
ครับ
ก็พอซื้อมาเสร็จแล้วก็เอามาคลีออกแล้วนะความยาวประมาณ
ครับ
10 ถึง 20 เมตรค่ะ
ครับ
ถือกันเป็นแถวแล้วก็เดินเวียนกันรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์ให้ครบ3รอบเสร็จแล้วก็นำผ้านี่แหละค่ะไปพันรอบองค์เจดีย์รายที่อยู่รอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
ครับ ครับ ครับผมโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับแห่ผ้าห่มถาดนะครับก็ต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับและทุกคนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทั้งหมดนะครับตลอดเวลาที่อยู่ภายในพื้นที่โดยประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นถาดนะครับจัดขึ้นในช่วงเทศกาลมาฆบูชาของทุกปีโดยอาหารเดือน3นั่นเองนะครับนะถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวนครศรีธรรมราชและชาวใต้นะครับโดยในแต่ละปีก็จะมีพุทธศาสนิกชนจากหลายพื้นที่นะครับเดินทางเข้ามายังวัดพระบรมธาตุนะครับเพื่อประกอบพิธีดังกล่าวแม้ว่าปีนี้ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะได้งดการจัดกิจกรรมขบวนแห่ผ้าขึ้นธาตุในวันมาฆบูชานะครับแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งประเพณีอื่นๆนะครับแต่ก็ยังมีพุทธศาสนิกชนนะครับเดินทางมาเป็นจำนวนมากตามประเพณีแบบท้องถิ่นเดิมๆนะครับโดยมีความเชื่อว่าถ้าได้นำผ้ามาห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันมาฆบูชานี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้บุญอันยิ่งใหญ่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับสำหรับประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับมีการสืบสานต่อเนื่องมาของชาวนครศรีธรรมราชนี่700 กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 1773นะครับ791 ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เล็กช่วยทีเดียวนะครับนะพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะครับเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยท่านได้สมโภชองค์พระบรมธาตุเจดีย์และมีชาวเมืองอินทปัตนะครับซึ่งเดินทางมานมัสการพระธาตุศรีลังกาที่ทุก
มันก็ <laughs> เออ อืม
ไป
พายุพัด
เดินทางไปนะครับนมัสการพระธาตุศรีลังกาที่ทุกพายุพัดจนเรือแตกมีผู้รอดชีวิต10
อ่า
คนนะครับมาขึ้นคว้างแก่ปากนังแล้วก็เอาผ้าข้าวพื้นยาวที่มีพระพุทธประวัติเขียนไว้ว่าผ้าพระบฏ
อืม อืม
นี่ไว้พิธีแห่ผ้าห่มถาดแต่ละแห่งนี่ก็จะต้องมีผ้าพระบฏเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
นะครับชาวปากนังนี่ก็จึงนำมาถวาย พระเจ้าศรีธรรมโศกราชและก็ได้นำผ้าดังกล่าวเนี่ยขึ้นห่มองค์พระธาตุเจดีย์ในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ปีนั้นนะครับแล้วก็ได้ถือปฏิบัติเป็นต้นมานะครับนะการนี้เป็นตำนานของ
ค่ะ อ่า ประวัติเป็นตำนาน
นะตำนานของการแห่ผ้าห่มธาตุนะ
ใช่ค่ะ
ครับ